วันนี้รณรงค์มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของชุดนักเรียนตราสมอ ปรากฏมีดราม่าการบอกว่าคนนั้นเป็นทายาทคนนี้เป็นทายาทจนสุดท้ายเขาไปฟ้องศาลทรัพย์สินทางปัญญา และไอ้ชุดนักเรียนตราสมอเนี่ยที่เราเนี่ยบางคนเนี่ยใส่กันมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเออไม่น่าเชื่อเนาะแค่บอกว่าเป็นทายาทไม่เป็นทายาทเนี่ยถึงขั้นต้องฟ้องร้อง แล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราเกิดจะต้องมีการไปฟ้องร้องกับทายาทเราจริงไม่จริงไม่รู้ แต่เราเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เป็นเจ้าของธุรกิจ และมันมีเรื่องการแอบอ้างแบบนี้เกิดขึ้น เราจะแก้ปัญหายังไง สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับผมรณรงค์แก้วเพชรนะครับมาพูดคุยกันหน่อยครับเกี่ยวกับประเด็นชุดนักเรียนตราสมอล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ผ่านมาวันก่อนเนี่ยนะครับมีประเด็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจออกมาแล้วผมเองก็ต้องเอาไปจัดในรายการวิทยุของช่องเก้าก็คือกรณีที่บริษัทที่เขาถือเครื่องหมายการค้าตราสมอเนี่ยเขาชนะคดีแล้วก็เอกสารที่เขาออกมาแจกนักข่าวนะครับเขาบอกว่าได้มีการฟ้องร้องกับบุคคลที่อ้างว่าเป็นทายาทของชุดนักเรียนตราสมอในศาลทรัพย์สินทางปัญญาและปรากฏว่าศาลทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยให้ทางบริษัทชนะโดยมีเนื้อหาใจความบลาบลาบลาแต่ก็คือห้ามจำเลยหรือผู้ที่แอบอ้างเนี่ยเอาโลโก้เครื่องหมายการค้าของชุดนักเรียนตราสมอเนี่ยไปใช้อีกเด็ดขาดอ้าวย้อนกลับไปดูกันหน่อยครับเขาเรียกว่าศึกสายเลือดนะครับวันนี้นะครับผมจะเล่านิทานให้ฟังนะเล่าย้อนกันไปหน่อยเพราะว่าผมเชื่อว่ารุ่นรุ่นที่ผ่านมาของพวกเราเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นรุ่นที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงชุดนักเรียนคือผมว่าสมัยเราไม่มีใครไม่ใส่ชุดนักเรียนหรอกไม่มีเพราะงั้นเนี่ยเวลาเราใส่ชุดนักเรียนไปเนี่ยเราบอกว่าเราใส่ชุดนักเรียนตราสมอเนี่ยโอ้โหมันดูแพงนะสำหรับผมในตอนนั้นดูแพงมากมันเป็นแบรนด์ที่แบบไฮมากเลยนะครับทีนี้ครับแรกเริ่มเดิมทีนะครับมันมาจากคนที่ชื่อว่าคุณก๊อฟณัฐวุฒิกิติตยะอานนท์เนี่ยนะครับเขาเป็นคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจขายตรงเกี่ยวกับเรื่องของ training การฝึกอบรมเขาขึ้นไปบนเวทีนะตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับโอ้นี่ปี หกสิบห้า เนาะ หกสี่ หกสาม หกสอง หกหนึ่ง หกศูนย์ ห้าเก้า เรื่องนี้เกิดเมื่อ หก ปีก่อนหน้านี้นะครับคุณก๊อฟเนี่ยนะเขาไปขึ้นเวทีแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นทายาทของชุดนักเรียนตราสมอคืออากงอากงในภาษาจีนเนี่ยก็คือคุณตาของเขาเป็นคนก่อตั้งแบรนด์นี้ขึ้นมาแล้วก็ให้ลูกชายคนโตซึ่งก็มีศักดิ์เป็นลุงของเขาเนี่ยเป็นคนบริหารจัดการต่อมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นโต้แย้งกันขึ้นมานะครับโดยคุณก๊อฟเนี่ยเขาก็ไปให้สัมภาษณ์ในรายการทีวีอีกหลายรายการไม่ว่าจะเป็นรายการเล่นใหญ่จัดใหญ่ของพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนางสาวไทยของผมนี่เองนะครับเคยไปออกรายการนี้ด้วยนะนอกจากนั้นเนี่ยยังเคยไปออกรายการที่ททบห้าอีกรายการหนึ่งนะมีการพูดคุยสอบถามกันเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวนะครับโดยรายการของช่องห้าเขาใช้ชื่อว่าเซเลบคลับนะครับของช่องห้าเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมปีหกหนึ่งนะครับไป ในฐานะแขกรับเชิญแล้วก็แทนตัวเองว่าทายาทชุดนักเรียนตราสมอซึ่งแน่นอนครับว่าการเอาไปพูดแบบนี้เนี่ยเดิมเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกเสียหายอะไรมากแต่ปรากฏว่าธุรกิจของผู้ชายคนนี้ของคุณก๊อฟเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเขาทำธุรกิจไม่ดีหรือธุรกิจที่ผิดกฎหมายนะครับคุณผู้ฟังเพียงแต่ว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการสร้างความน่าเชื่อถือถ้าวันหนึ่งผมจะชวนลูกเพจผู้ที่ดู YouTube ผู้ที่ตาม Facebook หรือ TikTok ผมมาขายตรงกับผมผมก็ต้องแนะนำตัวเองว่าผมมีความน่าเชื่อถือยังไงที่จะไม่โกงคุณใช่ไหมครับวิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือทำให้คนเนี่ยรู้จักแบรนด์เราอยู่แล้วเราก็เลยอ้างชื่อแบรนด์นี้ขึ้นมาจริงไม่จริงไม่รู้เพราะมันไม่ได้มีการตรวจสอบเสมอไปแต่ล่าสุดถ้าเอาตามที่มีเอกสารทางกฎหมายผมอธิบายให้ฟังก่อนนะคือคุณก๊อฟเนี่ยเขาอ้างอย่างนี้ครับเขาอ้างว่าอากงเนี่ยมีลูกด้วยกันทั้งหมดแปดคนโดยมีแม่ของเขาเนี่ยคือเขาบอกว่าอากงเนี่ยคือตาของเขาเนี่ยเป็นคนก่อตั้งชุดนักเรียนตราสมอมีลูกแปดแม่เขาเนี่ยเป็นคนที่แปดเป็นลูกคนสุดท้องต่อมาเนี่ยอากงก็ให้ลูกชายคือลูกคนที่สองเนี่ยเป็นคนบริหารจัดการซึ่งนี่แหละครับมันทำให้ทางแบรนด์ตราสมอเนี่ยเขาเกิดความเสียหายมันทำให้คนเนี่ยเข้าใจว่าทายาทหรือว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยมาทำธุรกิจขายตรงหรือเปล่านี่คือสิ่งที่มันเกิดความเสียหายคุณผู้ชมลองคิดดูวันหนึ่งนะเราทำแบรนด์ขึ้นมาเอาง่ายๆนะแบรนด์ไม่ต้องดังมากหรอกเอาแบรนด์ของทนายคู่ใจก็ได้อะแบรนด์ของทนายคู่ใจแล้วคุณไปแอบอ้างซึ่งผมเจอทุกปีนะครับผมเจอทุกปีไปแอบอ้างว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัทนี้เขาทำงานให้ที่นี่แล้วก็ไปขึ้นเวทีตรงนู้นตรงนี้แล้วชวนคนเนี่ยไปทำธุรกิจอย่างนู้นอย่างนี้ถ้าเราเป็นเจ้าของแบรนด์ทนายคู่ใจเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยคนที่เขาศรัทธาเราเข้าไปหลงเชื่อเนี่ยเขาจะกลายเป็นเหยื่อหรือเปล่าเราเองก็ต้องทำเอกสารทางกฎหมายแจ้งเตือนให้เขาเลิกอ้างถึงแบรนด์เราเพราะคุณไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นแม่คุณก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับบริษัทนี้และที่สำคัญตามกฎหมายแล้วเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยคือลูกชายคนโต ไม่ใช่คุณพ่อของเขาซึ่งเป็นซึ่งเป็นคุณตาของคุณแต่จริงๆแล้วในจดหมายข่าวก็ไม่ได้อธิบายไว้ละเอียดนะแต่ว่าการบอกว่าเป็นทายาทสายตรงไหมผมก็ยังบอกว่าอืมก็เป็นลุงกับหลานอ่ะ จะบอกเป็นทายาทได้ไหมล่ะ สำหรับการนับศักดิ์แบบคนไทยก็ ลุงกับหลานผมว่ามันก็ใช่นะผมตอนในความเห็นผมนะผมว่ามันก็ใช่แต่ในทางกฎหมายคุณไม่ใช่ผู้ถือหุ้นคุณไม่ใช่ผู้ถือหุ้นเพราะงั้นคุณไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว ทีนี้ครับในเรื่องของชุดนักเรียนตราสมอเองก็มีประเด็นหลากหลายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยไม่น่าเชื่อเนาะแก้เอาไปพูดบนเวทีเนี่ยปรากฏถึงขั้นต้องไปฟ้องร้องศาลทรัพย์สินทางปัญญากันเป็นการไปฟ้องถามว่าเป็นข้อหาไหนบ้างข้อหาที่ไปฟ้องเนี่ยเป็นคดีทางส่วนแพ่งครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการไขข่าวประมวลกฎหมายอาญามาตรา สี่สองสาม ผู้ใดกล่าวหรือไขข่าวแพร่หลายซึ่งข้อความอันฝ่าฝืนต่อความเป็นจริงเป็นที่เสียหายแก่ชื่อเสียงเกียรติคุณของบุคคลอื่นคือเอาเรื่องไม่จริงมาบอกประเด็นก็คือเขาเป็นทายาทจริงไหมปรากฏว่าในเอกสารทางกฎหมายคนก่อตั้งคือพี่ชายคนโตของแม่เขาไม่ใช่พ่อไม่ใช่ตาของเขาเพราะงั้นเนี่ยถ้าจะบอกเป็นทายาทสายตรงก็คงไม่ใช่เพราะเป็นธุรกิจของลุงไม่ใช่ของตา ของลุงนี่คือมุมหนึ่งที่ออกมาชี้แจงและมีการฟ้องร้องกันและนอกจากนั้นครับก็ยังมีการฟ้องร้องกันในส่วนของคดีอาญาด้วยนะครับในเรื่องของประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเจ็ดสี่ผู้ใดเลียนแบบเครื่องหมายการค้าของผู้อื่นซึ่งได้จดทะเบียนแล้วไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนภายในหรือนอกราชอาณาจักรเพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อว่าเป็นเครื่องหมายการค้าของผู้อื่นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น หรือทั้งจำทั้งปรับและก็พรบเครื่องหมายการค้าสองห้าสามสี่มาตราหนึ่งศูนย์เก้าผู้ใดเลียนแบบเครื่องหมายการค้าเครื่องหมายบริการเครื่องหมายรับรองหรือเครื่องหมายร่วมของบุคคลอื่นที่ได้จดทะเบียนแล้วในราชอาณาจักรเพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองแสน หรือทั้งจำทั้งปรับเราจะเห็นได้ว่าในเครื่องหมายการค้าเนี่ยมันมีกฎหมายดูแลเอาไว้นะครับโทษสูงสุดก็คือสองปีปรับไม่เกิน สองแสน ถ้าเขาจดทะเบียนเอาไว้ตามกฎหมายแล้วถ้ายังไม่จดเอามาฟ้องร้องกันไม่ได้นอกจากนั้นเนี่ยในการไปแอบอ้างแบบนี้นะครับถ้าถามว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงบ้างผมต้องบอกอย่างหนึ่งนะในการแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับอย่างแรกเลยคือถ้าเป็นผมนะผมโทรไปด่าโทรไปด่าเลยเพราะผมไม่สนด้วยบอกเฮ้ยคุณมาใช้ได้ไงวะไม่เกี่ยวข้องกันอ่ะด่าแล้วแล้วยังไม่เลิกให้ทนายความทำโนติสทำหนังสือแจ้งเตือนทางกฎหมายไปส่งไปที่ไหนครับส่งไปตามที่อยู่เขาหรือทะเบียนบ้านถ้ามีทั้งที่ถ้าที่อยู่ตัวเองนอนที่หนึ่งทะเบียนบ้านอยู่ที่หนึ่งผมส่งแม่งสองที่เลยเดี๋ยวหาว่าไปไม่ถึงส่งแล้วให้ยกเลิกพฤติกรรมแบบนี้เพราะมันทำความเสียหายกับเรามันเป็นการแอบอ้างเอาแบรนด์เราไปใช้อะคุณคิดดูสิแบรนด์ทนายคู่ใจแบรนด์ตราสมอนี่กว่าจะติดตลาดกว่าจะฟังแล้วคุ้นหูใช้เวลากี่ปีคุณมาพูดไม่กี่คำลง YouTube ไม่กี่รอบเนี่ยคนก็เชื่อแล้วอะเพราะงั้นนะครับในเรื่องของการแอบอ้างแบรนด์เอาไปใช้ผมอยากบอกอย่างหนึ่งสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจ เอส เอ็ม อี คุณทำธุรกิจและปรากฏสินค้าคุณกำลังไปได้ไกลคุณต้องไปจดทะเบียนที่กระทรวงพาณิชย์ให้เครื่องหมายการค้าของคุณเนี่ยมีกฎหมายรับรองเมื่อมีกฎหมายรับรองแล้วใครจะไปทำแข่งขันกับคุณในเครื่องหมายการค้าตัวเดิมย่อมไม่สามารถทำได้สำหรับวันนี้นะครับใครชอบกดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้นะครับถ้ามีเรื่องมันๆสนุกๆผมจะเอามาเล่าให้ฟังครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ